พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟลูกค้า ผ้าลูกค้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟลูกค้าผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วย ผ้าจะนุ่มๆใส่สบายไม่มีซับในนะคะ พี่ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าใส่สบายมากๆลูกค้างานเป็นแขนยาวนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายเป็นของสาวอวบนะ งานเป็นแขนยาวนะ คอปกนะคะ พี่สุซิปนะลูกค้ารูดได้จริงนะลูกค้าซิปนะรูดได้จริงนะคะ แล้วก็แต่งมุกแบบนี้ค่ะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างลูกค้าใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะ พี่งานทรงสวยเลยค่ะ รุ่นนี้อกก่อนยืด สี่สิบแปด นะลูกค้ายืดสุด ห้าสิบสอง นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ อกก่อนยืด สี่สิบแปด ยืดสุด ห้าสิบสอง ความยาว สี่สิบเก้า นิ้ว ลูกค้าให้แค่ สองสองเก้า พอ เอาไปแค่ สองสองเก้า ลูกค้า สีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีน้ำตาลนะ สีมันเข้มกว่าขอเรียกสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าขอคนรับได้และเข้าใจนะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนิดหน่อยนะลูกค้า อยู่ที่แสงแล้วก็อยู่ที่โทรศัพท์ของลูกค้าด้วยนะคะ พี่ขอคนรับได้และเข้าใจนะคะ พี่สีนี้ค่ะ พี่ขอเรียกสีน้ำตาลนะลูกค้า และสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีทองนะ สีมันจะเขาเรียกว่าสีมันจะสว่างกว่าลูกค้าขอเรียกสีทองนะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะ ค่าส่งลูกค้า ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายค่ะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนนะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้ชุดเดทผ้ายืดวูลเวฟลูกค้าผ้าใส่สบายลูกค้าใส่ด้วยใส่ได้เป็นปีเลยจนกว่าพี่จะเบื่อแล้วพี่ทิ้งไปเองนะ ตัวนี้งานสวยมากๆ ให้พี่แค่สองสองเก้าค่ะ สีนี้นะคะ พี่สีจะสว่างกว่าขอเรียกสีทองนะพี่ และสีนี้นะคะ พี่สีจะเข้มกว่าลูกค้าขอเรียกสีน้ำตาลนะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟลูกค้า ผ้าลูกค้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวค่ะ พี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟลูกค้าผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วย ผ้าจะนุ่มๆใส่สบายไม่มีซับในนะคะ พี่ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าใส่สบายมากๆลูกค้างานเป็นแขนยาวนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายเป็นของสาวอวบนะ งานเป็นแขนยาวนะ คอปกนะคะ พี่สุซิปนะลูกค้ารูดได้จริงนะลูกค้าซิปนะรูดได้จริงนะคะ แล้วก็แต่งมุกแบบนี้ค่ะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างลูกค้าใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะ พี่งานทรงสวยเลยค่ะ รุ่นนี้อกก่อนยืด สี่สิบแปด นะลูกค้ายืดสุด ห้าสิบสอง นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ อกก่อนยืด สี่สิบแปด ยืดสุด ห้าสิบสอง ความยาว สี่สิบเก้า นิ้ว ลูกค้าให้แค่ สองสองเก้า พอ เอาไปแค่ สองสองเก้า ลูกค้า สีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีน้ำตาลนะ สีมันเข้มกว่าขอเรียกสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าขอคนรับได้และเข้าใจนะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนิดหน่อยนะลูกค้า อยู่ที่แสงแล้วก็อยู่ที่โทรศัพท์ของลูกค้าด้วยนะคะ พี่ขอคนรับได้และเข้าใจนะคะ พี่สีนี้ค่ะ พี่ขอเรียกสีน้ำตาลนะลูกค้า และสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีทองนะ สีมันจะ เขาเรียกว่าสีมันจะสว่างกว่าลูกค้าขอเรียกสีทองนะคะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะค่าส่งลูกค้ายี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายค่ะพี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้ชุดเดทผ้ายืดวูลเวฟลูกค้าผ้าใส่สบายลูกค้าใส่ด้วยใส่ได้เป็นปีเลยจนกว่าพี่จะเบื่อแล้วพี่ทิ้งไปเองนะตัวนี้งานสวยมากๆให้พี่แค่สองสองเก้าค่ะสีนี้นะคะพี่สีจะสว่างกว่าขอเรียกสีทองนะพี่และสีนี้นะคะพี่สีจะเข้มกว่าลูกค้าขอเรียกสีน้ำตาลนะคะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะ